เพราะมันได้เห็นแต่ก็สมมติว่ามันมีในอนาคตได้ล่ะที่แก้กันยังไงล่ะ ผมก็เห็นด้วยกับพี่น้องอยู่เนี่ยเข้มครับปล่อยใส่เปลือกบ่ได้คุณจะแก้ยังไง นะครับคุณจะเห็นยังไง คุณกล้าพ่อ จัดระบบบ้านไม่ให้ถือว่าเป็นผู้ได้รับ คือเอกชน แต่คุณเห็นบ่ได้คุณรับปากบ่ได้ ผมก็ไม่ได้ร้อนอย่างเดียว คุณมาเห็นผมก็ไม่ได้ร้อนอย่างเรื่องแรกเขากำหนดว่าถ้าที่ใดมีทรัพยากรเข้าหลักเข้าเกณฑ์ ถ้าเขาสิทธิภายใต้รัฐธรรมนูญเดียวกันฉบับเดียวกัน เป็นของประเทศเป็นของส่วนรวม ยังคือเห็นกันมาเรื่องมาเรื่องอยู่ว่าทั่วโลกคือกันเพราะว่ามันมีข้อมูลมันมีกรมทรัพยากรธรณีตามแบบตามแปลง ปลูกเพิ่มบ่ตัดแล้วคุณไปเห็นยังเอาไปขายขายแล้วเอาเงินไปใส่เอาเงินมาคุณเสียภาษีเสียภาษีก็มาบำรุงพัฒนาประเทศว่าในหลักการว่าทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้เป็นของชาติส่วนโดยรวม บ่แม่นว่าเป็นแสนแสนล้านเอาให้ชาวบ้าน เล็กๆประชาชนจะต้อง ได้รับการเยียวยา เมื่อมันดูแลเฉพาะไหน ดูแลอย่างยั่งยืน ชั่วลานไป ต้องดูแลขนาดนั้น ชดเชยเวนคืนที่ดินเท่าไหร่ ก็คือกัน มันมีประโยชน์แต่ว่าคนที่ถูกละเว้นคืน จะต้องได้รับการตอบแทน นั่นคือหลักการ นะครับที่เกี่ยวข้องผู้ใดจะเป็นผู้ว่า เชิญ
ศิลปาคม อยู่ในพื้นที่เมืองนะครับ ผมจะขออนุญาตใช้เวลากว้างอำเภอเมืองนะครับ มีตำบลน้ำมวงตำบล แม่มณีอาจจะคุยให้เห็นภาพรวมทั้งหมดแต่ประเด็นที่มติขอความเห็นชอบจากส่วนท้องถิ่น ที่ผมกล่าวมานั้นมีความเห็นชอบกับโครงการไปเรียบร้อยแล้วครับมีการประชุมแต่บ่มีมติ ของ